สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปดูบรรยากาศนะคะ วันที่แข่งกับอิตาลีเสร็จวันสุดท้ายนะคะ ว่าบรรยากาศหลังจากที่ทาง เอฟ ไอ วี บี จัดจัดกิจกรรมให้เราแล้วเนี่ยเรามีสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์สด หก คนนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ดูไลฟ์สดเนาะเดี๋ยวก็เลยเอาเก็บบรรยากาศบทสัมภาษณ์ของทั้ง หก คนนะคะมาฝากทุกคนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ขอบคุณที่สู้ไปด้วยกัน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน ขอบคุณทุกแรงผลักดันที่ทำให้พวกเรามีวันนี้ ขอเป็นตัวแทนของทั้งหกคนนะคะ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ขอขอบคุณที่ได้ทำให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัววอลเลย์บอล
หลังจากพิธีการในสนามเสร็จนะคะ ทุกคนก็มีสัมภาษณ์ทั้ง หก คนต่อที่ backdrop นะคะ ด้านหลังนะคะ บรรยากาศก็ตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยน้ำตานะคะ น้ำตาแห่งความดีใจด้วย ใจหวิวด้วย เสียใจด้วย มันหลายความรู้สึกนะคะ แต่ก็อบอวลไปด้วยความรู้สึกที่ดีนะคะ แล้วก็อบอุ่นนะคะ ทุกคนก็กำลังเดินกันไปที่ backdrop นะคะ เช็ดน้ำตากันแทบทุกคนเลยเนาะไม่ใช่แค่เรานะ คนที่อยู่ที่นั่นนะคะ ก็ก็มีน้ำตาให้กับพวกเราด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ทั้งหกคนก็จะไปรอสัมภาษณ์กันที่ตรง backdrop ตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูบทสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็นี่ค่ะจะเห็นบรรยากาศน้องๆทุกคนนะคะ มาขอกอดพี่ๆหกเซียนนะคะ เพราะว่าแบบก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่จะได้มาเล่นร่วมทีมกันแบบนี้อีกไหมอะนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำสัมภาษณ์กันค่ะ
Ready? Here, one, two.
Um, how will you describe I think the the first question is, how are you going to celebrate when you guys come home?
โอเคทุกคนหลังจากจบการแข่งขันแล้วทุกคนจะกลับไป celebrate กันยังไงครับ
กักตัว
ครับ
อันดับแรกก็สิบสี่วันกักตัวก่อน
สิบสี่วัน
ครับ
ต้องไปเคลียร์งานด้วยอะไรหลายอย่าง
You want me to translate that?
อาจจะมีแหละเนอะ meeting สักครั้งหนึ่งสำหรับพวกเรา
คือ ใช่คือหลังกลับไปเลยอ่ะ
You want me to translate?
เราต้องไปเคลียร์ก่อนเพราะเรามาหลังกลับไปเราต้องไปเคลียร์ธุระของแต่ละคนก่อนเพราะเรามาแบบฉุกเฉินก็คือทิ้งงานทิ้งทุกอย่างที่บ้านไว้
แล้วก็งาน
แต่ว่าหลังจากเราเคลียร์ทุกอย่างเสร็จก็คงมีนัดกันนอกรอบที่จะต้องไปแบบสักทริปหนึ่งที่จะไปแบบเที่ยวด้วยกันพวกเรา
อยากจะทราบสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมา ใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ที่อยากจะส่งต่อไปยังน้องๆนะครับมีข้อความอะไรบ้างที่อยากจะส่งต่อให้น้องๆ
โอเคก่อน อ่ะ พี่พี่ก่อนก็ได้นะงั้นก็ อันดับแรกเลยอะค่ะคือ จริงๆกิ๊บเชื่อมั่นว่าเด็กๆน้องๆรุ่นหลังๆอะ น้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยเก่งทุกคนแล้วก็มีฝีมือแต่ว่าสิ่งที่เป็นประสบการณ์โดยตรงที่พวกเรามีอยู่และอยากที่จะส่งต่อให้น้องๆก็คืออยากให้เขาสร้างความเป็นทีมขึ้นมาเหมือนกับชุดพวกเราก็คือเมื่อไหร่ที่เขาสามารถสร้างความเป็นทีมขึ้นมาได้เนี่ยอย่างตัวอย่างอย่างแบบเนี้ย เราไม่มีเวลาซ้อมด้วยกันแต่ถ้าคุณเป็นทีม เมื่อไหร่ที่เกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่า เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะสู้ไปด้วยกันเนี่ยความเป็นทีมจะช่วยให้ทุกคน เอาชนะได้แล้วก็มีวันนี้ได้
So from Bilal ตอนนี้มีคนดูประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คนผ่านไลฟ์นะครับ อยากจะให้คนส่งข้อความอะไรไปหาแฟนๆหน่อย
เอาทีละคนเลย กูก่อนเลย
ก็ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจคอยเชียร์คอยสนับสนุนนะคะขอบคุณ
Thank you for supporting us. Thank you for being with us. Thank you to everybody.
ก็เหมือนมาริยานะคะ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นเป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดค่ะ
Thank you for really being with us for the past thirty
ก็สำหรับออนก็เหมือนกันค่ะขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่อยู่เคียงข้างพวกเรามาโดยตลอดค่ะไม่ว่าพวกเราจะแพ้หรือชนะทุกคนก็คอย support เราแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เราอยู่เสมอค่ะ
I would like to thank everybody.
เหมือนกันนะ ก็สำหรับหน่องก็คือก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆสำหรับระยะเวลาที่ผ่านมา แล้วก็อย่าลืมกันนะคะ
Thank you for all the time that you have on long with us, for everyone to be with us, and please do not forget us.
อย่าเพิ่งร้องค่ะ
ก็สำหรับตัวซาร่าเองต้องบอกว่าต้องขอบคุณจริงๆนะคะที่พวกแฟนๆยังคอยให้กำลังใจเราตลอดมาแล้วก็อยากให้เรา ร่วมกันสร้างความสุขอย่างเงี้ยตลอดไปเพราะว่าจะรุ่นไหนมาทดแทนเราก็อยากให้ทุกคน เชียร์ก็เชียร์อย่างมีความสุขเล่นก็เล่นอย่างมีความสุข
I would like to thank
ก็สำหรับกิ๊บขอขอบคุณเพื่อนๆมาขอ support ขอโทษที่ sensitive เพราะว่าจริงๆแล้ว คือ plan จะไปมีครอบครัวค่ะก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาเล่นในใน ในเหตุฉุกเฉินคือได้กลับมาเล่นเนี่ยก็มีความสุขแล้วแต่ที่มีความสุขกว่าคือเพื่อนๆ ที่เล่นมาด้วยกันยอมกลับมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆก่อนเลยแล้วก็ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะที่ เราเราไม่ได้ทำผลงานดีที่สุดแน่นอน คือเราทำเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ มัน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 ไม่ได้ดีที่สุด แต่ทุกคน เข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดไม่ว่าพวกเราจะผิดพลาดหรือทำดี ก็อยากอย่างที่นุชบอกก็คืออยากให้ แฟนๆวอลเลย์บอลอยู่ดูวอลเลย์บอลต่อไป เพราะว่า เสน่ห์ของกีฬาวอลเลย์บอลคือการต้องมีกำลังมีคนดูมีกองเชียร์ค่ะก็ ก็อยากให้ มีบรรยากาศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในรุ่นต่อๆไป
First of all, I would like to thank my friend. สามสองหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ทาง เอฟ ไอ วี บี ได้ทำให้กับเรานะคะคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็น แม่แรงเขาเรียกว่าแม่แรงแล้วกันก็คือเป็นคนที่ไฟท์เพื่อพวกเราแล้วก็อยากที่จะทำทุกอย่างให้พวกเราเป็นครั้งสุดท้ายที่สวยงามที่สุดนะคะก็คือ เติ้ลค่ะนี่คือคนไทยนะคะคนเดียวนะคะที่อยู่ที่ เอฟ ไอ วี บี ใช่ไหมคะเติ้ลเติ้ลทำอะไรที่
ใช่ครับ
เอฟ ไอ วี บี บอกแฟนๆ
ตอนนี้ต้นเป็นผู้จัดการทางด้านการจัดอีเวนต์นะครับ แล้วก็ทำในส่วนของ
ค่ะ
Entertainment ในส่วนของแสงสีเสียงที่เราเห็นหรือแม้แต่ดีเจ
แสงสีเสียงดีเจเพลงที่เปิดคนนี้ก็อยู่เบื้องหลังนะคะทุกคน
ดีเจเพลงที่เปิดนะครับ เป็นคนยัดเยียด playlist ให้กับดีเจ
<laughs> แล้วก็ playlist ก็คือคนนี้นะคะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็ ต้องบอกว่าไม่ได้ช่วยแค่เรื่องในสนามให้สนุกสนานอย่างเดียวนะคะ ทุกปัญหาที่เราเจอเนี่ยเขาก็อยู่เบื้องหลังที่คอยแบบช่วยเราตลอดนะคะเรื่องข้าวทานไม่ได้ติดต่อสถานทูตทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้กิ๊บก็ ไม่รู้จะตอบแทนเติ้ลยังไงก็มีเสื้อแข่งนะคะที่มาแข่งครั้งนี้แล้วก็ลายเซ็นหกเซียนค่ะมามอบให้กับเติ้ลนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะก็ฝากแฟนๆชาวไทยนะคะก็นี่ติดตามเติ้ลได้เลยเติ้ลอยู่ใน เอฟ ไอ วี บี หลายคนไม่รู้ว่ามีคนไทยอยู่นะคะคนเดียวด้วยนะคะหายากมากแทบจะทุกวงการกีฬาเลยใช่ไหมในระดับโลกน่าจะมีคนเดียวเลยคนไทยนะคะ
ใช่ เกือบจะน่าจะใช่ครับ ครับ
ขอบคุณเติ้ลด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่กิฟต์ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะคะของพวกเราทั้งหกคนนะคะที่ออกมาจากใจนะคะจากบรรยากาศตอนนั้นเลยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่วิลาร้องไห้หนักกว่าคนอื่นนะคะเพราะว่าอาจจะแบบ เซนซิทีฟกว่าคนอื่นหรืออาจจะแบบค่อนข้างชัวร์กว่าคนอื่นแน่นอนว่าแบบจะต้องไปมีลูกไปมีครอบครัวแล้วนะคะก็ ก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่า ต้องขอบคุณเติ้ลด้วยนะคะที่มาเป็นแบบล่ามในการแปลของพวกเราแล้วก็ช่วยเหลือพวกเราอยู่เบื้องหลังตลอดเลยค่ะแต่ก็ต้องบอกว่า กิจกรรมต่างๆแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เอฟ ไอ วี จัดให้เราเนี่ยคือ ไม่ใช่ว่าเติ้ลเนี่ยสามารถไปสั่ง เอฟ ไอ วี บี ได้นะคะก็คือทาง เอฟ ไอ วี บี เนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะทำโดยการประสานงานผ่านเติ้ลค่ะก็เลยต้องขอบคุณเติ้ลแล้วก็มอบเสื้อพร้อมกับลายเซ็นให้เติ้ลไปนะคะก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอกันอีกเมื่อไหร่นะคะเพราะเติ้ลเขาก็ต้องไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์กับ เอฟ ไอ วี บี เออก็ ขอบคุณผ่านทางคลิปนี้แล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้วิลาด้วยนะคะ รอติดตามชมวิลาพาทัวร์ อี พี ต่อไปเลยค่ะ บ๊ายบาย